สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่าอยากสวยอยากผอมเนี่ย จะทำยังไงดี จะทำได้ไหม เราจะใช้เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดูนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ใบแรกนะคะ Message สองไม้ค่ะ การตัดสินใจ decision poverty เอ๊ะ ทำไมมันมีไพ่มลพิษขึ้น มลพิษ อืม ห้ามทานยา อืม ไม่ควรกินยาลดน้ำหนัก Chariot เนี่ยต้องออกกำลังกาย ต้องไปวิ่ง ต้องไปออกกำลังกาย หนึ่งไม้ อันนี้เหมือนกับว่าต้องไปหาหมอด้วยนะ หรือไปตรวจเลือด Hermit Introspection เนี่ย สติปัญญา การวางแผนการใช้สติปัญญา Dependency การเยียวยาบาดแผล มีแผลด้วย Logic ตรรกะ ความคิดที่ถูกต้อง แปดเหรียญ คุณต้องคุยกับเพื่อนของคุณน่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ คุณจะต้องปรึกษากับเพื่อนคุณเลยแหละ อาจจะต้องตัดสินใจให้ดีนะ decision คุณควรระมัดระวังพวกสารพิษสารเคมีอ่ะ ไม่ควรทานยานะ ให้ไปทานพวกกระเทียมพริกไทยดำ ไปทานพวกพริกไทยดำ พริกไทยดำ กระเทียม เอ่อ พวกขมิ้นอะไรพวกเนี้ย ดีกว่า ให้ไปทาน อันเนี้ยก็คือเขตปอด เป็นเขต เขาเรียกว่าอันเนี้ยเป็นระเบิดนิวเคลียร์ไง อันนี้ก็คือเหมือนหน้ากากกันสารพิษน่ะ เหมือนกับว่าอันเนี้ยเป็นเขตปอดมนุษย์น่ะ เพราะว่ามันเป็นสารพิษ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบเนี้ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องยา ห้ามทานยาเคมีเด็ดขาดอาจตายได้ ห้ามทานยาเคมีเด็ดขาด ทานได้พวกส้มแขก มะขามแขก ใบมะขามแขก ส้มแขก พริกไทยดำ น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าวอะไรพวกเนี้ย คุณขอ คุณควรจะ message อะใบเนี้ยก็คือ message ก็คือให้คุณอะแชทคุยกับเพื่อน ปรึกษาแล้วค่อยตัดสินใจ อันนี้คือให้ไปออกกำลังกายนะใบเนี้ย เนี่ยไปออกกำลังกาย อันเนี้ยคุณต้องคุยกับคนที่มีความรู้อะจริงๆใบนี้ก็คือคนนี้เป็นหมอนะ คุณอาจจะต้องปรึกษากับแพทย์ อันนี้ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา บาดแผลในใจของคุณน่ะจะได้รับการเยียวยา logic ก็คือตรรกะที่ถูกต้อง ตรรกะทางวิทยาศาสตร์ ตรรกะทางคณิตศาสตร์ แปดเหรียญอาจจะต้องใช้เงินใช้เวลา จะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรถึงจะสำเร็จอ่ะ จะต้องใช้เวลาเหมือนจักรวาลเนี่ย มันจะมีวัฏจักรของมัน การคือจักรวาลมันจะมีวัฏจักรของมัน ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์สามสิบวันย้ายราศี ดาวจันทร์สองวันครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะมีวัฏวัฏจักรของมัน ต้องใช้เวลา อันนี้คือคุณอ่ะต้องยึดถือหลักความเป็นจริงนะ หลักที่ถูกต้อง หลักที่มันเป็นจริง หลักที่ถูกต้อง คือห้ามคิดเองเออเองอ่ะ เช่น logic เนี่ยต้องยึดถึงหลักความถูกต้อง เช่น คุณเรียนจบนิเทศมา อ่า แต่จะไปเป็นทันตแพทย์ไม่ได้ ถูกไหม คุณเรียนจบนิเทศมาไปขายผักได้ ขายน้ำเต้าหู้ได้ เปิดร้านขายกาแฟได้ ไปเป็นนักเขียนได้ จะไปเป็นนักร้องนักแต่งเพลงก็ได้ถ้าความสามารถมี ให้นึกถึงหลักความจริง คนรวยก็ย่อมแต่งงานกับคนรวย คนจนก็แต่งงานกับคนจน คนรวยก็ยิ่งรวย คนจนก็ยิ่งจน นี่คือตรรกะความจริงให้คุณน่ะ logic ก็คือให้ยึดตรรกะความจริงว่าในชีวิตจริงอ่ะซินเดอเรลล่ามันไม่มี อาจจะมีก็แค่ส่วนน้อย แต่ต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เหมือนคุณอ่ะเป็นคนที่ไม่สวย แต่คุณอยากได้แฟนรวยและหล่อมากเนี่ย คุณต้องนึกถึง logic อะว่าซินเดอเรลล่าที่มีชีวิตอยู่จริงอะในปัจจุบันเนี้ยก็คือเขาเขาสวย คนไทยโบราณเขาบอกนะ นารีมีรูปเป็นทรัพย์ อันนารีมีรูปเป็นทรัพย์ในเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมี logic อ่ะ คุณต้องอย่าหลอกตัวเอง logic ก็คือว่า ห้ามหลอกตัวเองและยึดถึงหลักความเป็นจริง คุณต้องนึกถึงสารพิษที่มันจะมีเข้ามาด้วย สารพิษสารเคมีเนี่ยเป็นหน้ากากกันสารพิษนี่ก็สัญลักษณ์เนี่ย สัญลักษณ์เนี่ยเป็นกันพวกแก๊สพิษพวกเชื้อโรคอ่ะ คุณต้องระมัดระวังสารเคมีแล้วก็สารพิษต่างๆด้วยนะคะ คุณจะแข็งแรงนะ ในอนาคตเนี่ยคุณจะแข็งแรง แล้วก็คุณจะเที่ยวเก่งมากเลย ในอนาคตเนี่ยคุณจะร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะเที่ยวเก่งมาก แต่คุณน่ะต้องประหยัดการใช้เงิน Four of Pentacles ก็คือคนขี้งกอ่ะ เหมือนกับว่าคุณต้องใช้เงินให้น้อยลง หรือกินให้น้อยลง บางครั้งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามส่งสัญญาณมานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัว พยายามมาเป็นกำลังใจและช่วยเหลือคุณ คุณจะสามารถทำทุกอย่างได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนชอบเที่ยวชอบสนุกสนาน ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ชอบออกกำลังกาย ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ชอบเดินทาง ชอบไปโน่นมานี่ เป็นคนชอบเที่ยวชอบเดินทาง คุณต้องการที่จะมีรักแท้หรือตามหารักแท้ ต้องการที่จะสมหวังในความรัก พ่อมดนะ หรือว่าความที่ว่าคุณเป็นคนฉลาด สติปัญญาของคุณจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่คุณทำนี่ไพ่แบบคนแอบทำอะไรลับๆนะ เหมือนกับว่า ถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณทำไปเลยไม่ต้องไปบอกใคร เหมือนกับว่าวันนี้คุณตั้งใจว่าจะกินมังสวิรัติ เหมือนกับว่าวันนี้คุณตั้งใจว่าฉันจะกินมังสวิรัติสักสิบวันน่ะ คุณอาจจะวางแผนว่าฉันจะกินมังสวิรัติสักสิบวันน่ะ ก็ให้คุณน่ะทำไปเลยไม่ต้องไปบอกคนนั้นบอกคนนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าคนที่แอบแอบทำน่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไพ่เจ็ดเจ็ดเนี่ย Seven of Swords เนี่ยก็คือเป็นไพ่โจรหรือไม่ก็เป็นคนที่แอบทำอะไรลับๆอ่ะ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรคุณทำไปเลยไม่ต้องไปบอกใคร บางครั้งเนี่ยคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณอะทำงานหนักหักโหมจนเกินขีดความสามารถ คุณควรแบ่งเวลานอนหลับพักผ่อนบ้าง ไม่งั้นอะคุณจะป่วย อันนี้หมายถึงคนที่แบบจะหวังพึ่ง อันนี้เป็นการผลิตสารเคมีเนี่ย เป็นหลอดทดลอง มีหลอดทดลอง มีโหล เหมือนกับว่าคุณน่ะกำลังคิดอยู่นะ ใจคุณน่ะกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะกินยาลดน้ำหนัก อยากจะกินอาหารเสริม แต่อย่างที่บอกอะว่าคุณไม่ควรกิน ใจคุณตอนนี้คิดว่าทำยังไงอะให้ถูกหวย อยากจะถูกหวย อยากจะ คืออยากจะมีเงินอะใจคุณตอนนี้คิดแค่ว่าอยากจะมีเงิน คุณมีความคิดนะว่าอยากจะไปไหว้บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรในเรื่องโชคลาภการพนัน แต่ในท้ายที่สุดคุณก็ต้องมานั่งทำงานเก็บเงินอยู่ดี คุณมีความคิดอยากจะถูกหวยนะ แต่คุณก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณก็เลยต้องมาทำงาน ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณน่ะจะกินน้อยลงนะ เนี่ยเหมือนกินน้อยลงเหมือนเทละ คุณจะกินน้อยลงอ่ะ คุณจะเริ่มกินน้อยลง นี่คือผู้มีบุญนะคะ The World ผู้มีบุญ ผู้ที่มีเทวดาคอยคุ้มครอง ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอย จะมีชัยชนะ จะทำได้ตามเป้า คุณสามารถสมหวังได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ Victory โอ้โห ใบแรกนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ และคุณน่ะจะสมหวังในความรัก Angel of Love คุณจะสมหวัง คุณจะผอมลง แล้วคุณจะมีความรักที่ดีๆเข้ามา คุณจะลดน้ำหนักจนผอม แล้วก็จะมีความรักเข้ามา เทพธิดาแห่งความรักจะช่วยให้ความรักของคุณสมหวัง Cornucopia คุณน่ะจะต้องทานผักเนี่ย อันนี้หมายถึงพวกที่ทานผักผลไม้นะ Cornucopia หมายถึงคนที่ทานผักผลไม้เยอะ คุณจะต้องทานผักผลไม้ให้เยอะ Rest and rejuvenating การพักผ่อนนะ Rest พักผ่อนและ rejuvenating การฟื้นฟูสภาพร่างกาย คุณอาจจะผอมได้นะ และจะมีความรักที่ดี คุณต้องทานผักเนี่ย เป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นพวกมังสวิรัติน่ะ คุณจะต้องทานผักผลไม้ให้เยอะ และนอนหลับพักผ่อน rest rest คือคุณจะต้องนอนหลับพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองให้กลับมาแข็งแรงและสมบูรณ์ ใบสุดท้ายนะคะ The Sun คุณน่ะจะมีคนอายุน้อยกว่ามาจีบหรือ จะเด็กลงเป็นสิบปี หลังจากที่คุณผอมลงนะ จะมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบ ถ้าคนอายุน้อยกว่าไม่มาชอบนะ ก็หมายความว่าคุณอาจจะดูเด็กลง จะดูอ่อนเยาว์ ดูหน้าเด็กลง หน้าเนียนใสเด้งดูเด็กลง You hire yourself คุณเป็นคนจิตใจดีคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่คุยเก่งมากเลย เป็นคนที่พูดเหมือน เขาเรียกว่าพูดเป็นนกแก้วนกขุนทองอะ่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่คุยเก่ง ชอบเที่ยว ชอบคุย ในอนาคตเนี่ยคุณจะได้เจอรักแท้ Planning นะคะ การวางแผนและการกระทำ Planning and Action การวางแผนและลงมือทำ คุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคน มีจิตเมตตา คุณเป็นคนที่คุยเก่ง พูดเก่ง นี่คือเทพสื่อสารนะ ก็คือคุยเก่งเหมือนนก เหมือนนกไนติงเกล คุณจะ คุณจะต้องวางแผนในการดำเนินชีวิต แล้วคุณก็จะสมหวังได้เจอรักแท้ค่ะ เมื่อรักแท้มาเยือน เราจะใช้ไพ่ เจ็ดสิบแปด ดอ ดูนะคะว่าถ้าคุณกินยาลดน้ำหนักอ่ะจะเป็นยังไง ใบแรกนะคะ ก็ให้ไปถามหมอดูนะ ว่ากินแล้วจะตายไหม หรือถามตัวเองเนี่ยแหละว่าควรกินไหม อันนี้ก็มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีคนนินทานะ มันก็เป็นเรื่องของบุญของกรรมด้วยนะ ถ้าคุณน่ะมีบุญนะ ก็จะมีคนแนะนำอะไรดีๆเข้ามา ถ้าคุณเป็นคนมีกรรมเยอะ ก็จะมีคนแนะนำสิ่งที่ทำแล้วเดือดร้อน ถ้าคุณเป็นคนดีอ่ะ สิ่งดีงามเนี่ยจะดึงคุณไปในทางที่ดี อาจจะมีคนแนะนำอะไรดีๆมาให้ อาจจะต้องไปหาหมอนะ ควรจะไปหาหมอนะ คุณอาจจะต้องการกำลังใจอ่ะจากเพศตรงข้ามก็ได้นะ อาจจะต้องไปหาหมออ่ะ ไปคลินิกลดน้ำหนัก ไปคลินิกลดน้ำหนักไปหาหมอ หรืออาจจะไปฝังเข็มลดความอ้วนเนี่ย ไปฝังเข็มลดความอ้วนไปหาหมอ ต้องการกำลังใจดีๆ คุณอาจจะต้องทำงานให้หนักขึ้นน่ะ กินให้น้อยลงแล้วพยายามทำงานให้หนักขึ้น ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณน่ะ ก็อาจจะต้องการหาความสุขจากการช้อปปิ้งไปซื้อของอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไป คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานการเงิน มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยมีคนอิจฉาริษยา มีคนจ้องหาเรื่อง มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีศัตรู ให้ระวังจะถูกคุณไสยมนต์ดำ แต่คุณน่ะเป็นคนที่รวยมาก การที่คนคนนั้นเขาไม่ชอบคุณน่ะ ก็เพราะว่าคุณน่ะรวยมาก คุณมีบ้านหลังใหญ่ คุณมีคอนโด เพราะนี่คือไพ่สิบเหรียญ คุณเป็นคนที่มีตังค่ะ คนเขาก็เลยไม่ชอบ อย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆนะ เหมือนทำไปครึ่งตัว พยายามอย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ ทำไปได้สองเดือนแล้วหยุดเนี่ย คุณอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ ขอแค่ว่าอย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ ถ้าไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็กรุณาไปหาหมอ แก้เคล็ดทำบุญให้กับคนตาบอด มูลนิธิคนพิการตาบอด มูลนิธิเด็กพิการซ้ำซ้อน ทำบุญให้กับคนตาบอดแล้วชีวิตจะสว่างและสดใส คุณควรจะไปว่ายน้ำค่ะ ไพ่บอกว่าคุณน่ะ ควรจะไปว่ายน้ำ และถ้าเครียดก็ไปหาหมอดู คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อันนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับทางการแพทย์นะ เป็นพวก อันนี้เป็นหมอนะ คือคุณน่ะควรจะปรึกษากับพวกหมออ่ะ ปรึกษากับหมอ บทสรุปนะคะ ให้ตั้งใจทำงานนะคะ ให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินเป็นหลักค่ะ ให้เอาเรื่องเงินเป็นหลัก เรื่องอื่นน่ะเป็นเรื่องรอง คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือจะได้รับข่าวดีแน่นอน บทสรุปนะคะ คุณน่ะจะสวยและรวยมากค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ เนี่ยเห็นไหมมีมีทองเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีคนมาแอบดู บทสรุปเนี่ยคุณจะสวยและรวยมาก แล้วก็มีคนมาสนใจนะคะเรามาดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าคุณมีพลังงานยังไงในตอนนี้ พลังงานของท่าน Decrease คุณท้อแท้นะ พลังงานของคุณตอนนี้คุณท้อแท้ แต่คุณเป็นคนที่ happy success นะ คุณท้อแท้ เพราะว่าไม่มีตังค์ แต่คุณเป็นคนสนุกสนานร่าเริง Ascended Master คุณเป็นคนที่มีพลังของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ แล้วก็มีคนอยากจะมาเป็นแฟนคุณ มีคนอยากจะมาเป็นแฟนคุณ คุณเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอ่ะ มีคนอยากจะมาเป็นแฟนคุณ คุณคิดมากเรื่องธุรกิจ คุณก็เลยชอบไปดูดวง หรือคุณน่ะเป็นคนที่ จริงๆไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ มีคุณธรรมนะ เนี่ยมีเป็นดอกบัวนก infinity แล้วก็สัญลักษณ์พีระมิด คุณเป็นคนที่มีความสนใจทางด้าน ศาสนา ศาสนาโบราณคดี สนใจทางด้านดูดวง แล้วก็เป็นคนรักอิสระ คุณมีพลังที่เบื้องบนน่ะมอบมาให้ คุณเป็นคนที่มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว เป็นพลังของหมอดู นี่ก็ increase increase นะคะ ก็เนี่ย ถนน ถนนนะ ที่คุณกำลังจะเดินน่ะ มันมีเพชรพลอยเต็มไปหมดเลย ในอนาคตเนี่ยคุณจะรวยมาก แต่ตอนนี้คุณหมดเงินไปเยอะ คุณเป็น professional assistant น่ะ คุณมีความสามารถทางด้านการทำงานเป็นเลิศ คุณอาจจะเป็นหมอที่เก่ง คนที่เป็นหมอไม่ได้หมายความว่าจะเก่งเท่ากัน หมอที่เก่ง หมอที่ไม่เก่ง หมอที่เป็นอัจฉริยะ หมอที่รักษาพอได้ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนทำงานเก่ง ค่ายเด็ด partnership เนี่ย ในท้ายที่สุดคุณจะสมหวังในความรักค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มา สำหรับท่านที่เลือกทีมนี้เอ๋แนะนำว่าให้ทานเป็นพวกสมุนไพร จะดีกว่านะคะ แล้วก็ว่ายน้ำ ท่านใดที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นก็ให้ไลน์ติดต่อมานะคะ เอ๋รับดูทางไลน์เท่านั้นค่ะ หรือเอ่อ ถ้าอยากจะดูดวงจริงๆอ่ะให้ไลน์ติดต่อมาก่อนนะคะ